สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับ มาแบบ สองถังนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เสียนะครับ การที่มอเตอร์เสียก็มีเป็น อ่า มันเสียของมันเองนะครับ กับตัวส่วนใหญ่เลยนะครับ น้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วก็เกิดจากตัวลูกยางเบโลสึกนะครับ อ่าทำให้น้ำรั่วนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมจะมา ถ่ายให้ดูการ test นะครับ อ่า ก่อนจะประกอบนะครับ คือ ลูกยางเบโลเนี่ยให้เรา ถ้าเอาแบบ ง่ายๆนะครับ ก็ใช้เป็นแบบเกลียวนะครับ อ่า ผมจะใช้เป็นแบบเกลียวนะส่วนใหญ่เลย ก็ถ้าใช้แบบเดิมมันจะเป็นเขี้ยวนะครับ มันจะใส่ยากหน่อย นะครับ ถ้าเป็นแบบเกลียวก็หมุนใส่เลย ทีนี้ การหมุนใส่ไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าหมุนใส่เสร็จแล้วก็ประกอบเลยนะครับ ถ้าเราประกอบเลยนะครับ ถ้าทำผิดใส่ผิดล็อกผิดตำแหน่งผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันจะทำให้น้ำรั่วได้นะครับ มันก็ต้องรื้อออกอีกนะครับ ถอดเข้าถอดออกหลายรอบนะครับ คืองี้คือเราต้อง อ่า ประกอบตัวเบโลก่อนนะถ้าถ้าเราถอดมอเตอร์ถอดอะไรออกหมดแล้วนะครับ ก็คือประกอบอ่าตัวนี้คลิปนี้จะพูดถึงลูกยางเบโลอย่างเดียวนะครับ ก็ ให้เราทำการใส่ลูกยางไปก่อนเนี่ย หรือว่าอาจจะติดซิลิโคนด้านล่างก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ขัน หาแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เป็นการ test นะครับ ว่าน้ำรั่วยังน้ำยังรั่วอยู่หรือเปล่านะครับ น้ำรั่วในที่นี้มันจะมีสองจุดนะครับ อ่าคือจุดเป็นขอบข้างเนี่ยนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่านะคะ ก็จุดตรงกลางเนี่ย ตรงจุดตรงกลางเนี่ย ถ้าเป็นของใหม่มันไม่รั่วอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นตัว ตัวแกนแกนของถังปั่นเนี่ย มันสึกนะครับ ก็ต้องเป็น เปลี่ยนแกน ไปด้วยนะครับ หรือก็หรือไม่ก็ใช้วิธีการสวมบูทนะครับ อ่าจากเป็น สิบสี่ มิลก็เป็น สิบหก มิลอย่างนี้นะครับ ก็บูทสเตนเลสก็ มีวิธีสอนทั่วไปนะครับ ตัวสวมบูทอ่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสอน อ่าการเปลี่ยนตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไม่รั่วเนาะตรงกลางก็จะรั่วข้างๆนะครับ ความเป็นไปได้คือมันรั่วไหมก็มีมีบ้างนะครับ ก็ไม่ชัวร์ก็ให้เราใส่ test อย่างนี้ก่อนนะครับ ดูยังไงนะมาดูข้างล่างเนาะ ตอนนี้กำลังประกอบมอเตอร์อยู่นะครับ นี่นะดูมอเตอร์หน่อยก็ได้นะครับ ก็จะไปประกอบชุดชุดนี้ก่อนเนาะ ชุดตัว เรียกอะไรตัวยึดกับมอเตอร์นะครับ ข้างในมันก็จะเป็นบูช สิบสี่บูชสิบสองมิลนะครับ ขยายเป็นสิบสี่มิล มอเตอร์เก่าอยู่ไหนแล้วไม่รู้ จะให้ดูสักหน่อย นี่นี่นี่ เนี่ยมันก็จะมีบูชยางตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เวลาซื้อมอเตอร์ก็ต้องซื้อบูชตัวนี้มาด้วยนะครับ มอเตอร์ต้องดู อ่า พูดถึงมันก็ได้เนาะ มอเตอร์ต้องดู เรียกว่าอะไรนะ อ่า ไมโคร ตัวค่าของไมโครที่ใช้กับตัว capa นะครับ ถ้า capa ตัวเดิมอ่ะ กับตัวมอเตอร์เรานะครับ มันไมโครต่างกันนะครับ เราก็ต้องซื้อตัว capa แยกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ ซื้อ capa แยกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ มันจะเปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยน capa เปลี่ยนเบโล แล้วก็เปลี่ยนตัว บูชพลาสติกมอเตอร์ตัวนี้นะครับ กี่อย่างนะหนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนสี่อย่างนะครับ ถ้าอาการมอเตอร์เสียในกรณีที่น้ำรั่วนะครับ ก็ถ้าตัวแกนตัวนี้นะครับ แกนตัวเนี้ย มันสึกด้วยนะครับ มันสึกมากขึ้นสนิมมากนะครับ ก็ต้องใช้ตัว บูชสเตนเลสมาสวมนะครับ ก็จะใช้ตัวเบโล สิบหก สิบหก มิลแทนนะครับ เป็นรูใหญ่นะครับ ตัวเดิมมันเป็น สิบสี่ มิลเนาะ ถ้าสวมบูชไปอ่ะ มันจะเป็น สิบหก มิล นะครับ มันก็จะทำให้ทนไม่รั่วอีกนะครับ ถ้ามันสึกมากเนี่ย มันก็จะรั่วอีกนะครับ ใช้ไม่ทน อ่ะ โอเค ก็จะพูดถึงแค่ตัวเบโลเนาะ นะครับ การ test อ่ะ เนี่ยดูมาดูข้างล่างนะครับ คือน้ำอ่ะ มันต้องไม่รั่วนะครับ ต้องไม่รั่วสักหยดเลยนะ นะครับ สักหยดเลย ครับ รั่วแค่หยดสองหยดเนี่ย ก็มีเรื่องนะครับ น้ำเข้ามอเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวมันก็จะพังในที่สุดนะครับ อ่า ลืมบอกไปสาย สายน้ำทิ้งเนี่ย ต้องห้อยไว้นะครับ ต้องห้อยไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ห้อยสายไว้นะครับ อ่า ก็จะทำให้น้ำไม่ไหลออกเนาะ เวลา test การต่อสายก็ต่อแบบเดิมไม่มีอะไรนะครับ ก็มี มีวิธีต่ออยู่ตรงข้างมอเตอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบสปริงกับเบรกเนาะ คลายนั่นก่อนไหม <laughs> หนีบมือ ต้องใช้ใช้ครีมนะ จริงๆมันเปลี่ยนไม่ ไม่ง่ายนะ ค่อนข้างยากอยู่นะครับ ก็เครื่องมือต้องครบด้วยนะ ถอดเข้าถอดออก ต้องใช้ตัวดึงตัวตีตัวตอก นะครับ หลายอย่าง แล้วก็การประกอบการถอดเนี่ยต้องมีเทคนิคของมันนะครับ พอดีงานค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ทั้งงานซ่อมบอร์ด แล้วก็งานซ่อมเครื่องซักผ้าเองนะครับ แล้วก็ งานซ่อมอย่างอื่นด้วยเนาะ กระจุกกระจิกไปนะครับ ก็บาง บางงานผมก็ไม่ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ช่วงนี้เร่ง เร่งงานให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับ เพื่อนๆที่ส่งบอร์ดซ่อมเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็รับเป็น เฉพาะตัวบอร์ดที่เป็น อ่า ธรรมดามอเตอร์ธรรมดาส่วนใหญ่นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ผมไม่ค่อยได้รับนะครับ เพราะว่ามัน ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับทำทำไม่ทันเนาะมันจะเสียเวลา เครื่องซักผ้าก็ยังมีหลายตัวทั้งงานตัวตัวเองแล้วก็งานเพื่อนช่างนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เสีย โอเคให้มีอะไรนะครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นช่วงว่างๆหน่อยนะครับ ที่เป็นเสาร์อาทิตย์นะ ถ้ามีงาน เปลี่ยนมา เปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งขั้นตอนถอดขั้นตอนเปลี่ยนขั้นตอนเช็คนะครับอ่า เดี๋ยวค่อย ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็พยายามทำคลิปลงมาทุกอาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่าต้องทุกอาทิตย์ จริงๆอยากลงทุกวันนะครับ งานมีทุกวันนะครับ แต่ผมไม่ ไม่ได้ว่างถ่าย สักทุกวันทุกคลิปนะครับ บางทีก็ต้องหาเร่งงานเนาะ ตัวนี้โอเค เดี๋ยวผมประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ การ นั่นแหละไอตัวเบโลการเทสนะครับ อย่าเพิ่งใส่ ใส่ถังไปนะครับ เดี๋ยวมันจะ ถอดเข้าถอดออกมีน้ำรั่วน้ำอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ